ดอกเขาก็เป็นช่อเหมาะสำหรับเป็นไม้ตัดดอกนะครับ ก็เป็นไม้ตัดดอกสมัยก่อนตัวแรกๆเลยครับ ดูก้านช่อเขายาวมากนะครับ แล้วก็เวลาไปปักแจกันเนี่ยครับ ก้านช่อเขาจะแข็งแรงมาก ก็เป็นไม้อีกตัวครับที่ เมื่อก่อนเนี้ยเป็นที่นิยมของตลาดนะครับ
ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ วันนี้มิสเตอร์ชลพามาชมกล้วยไม้ตัวหนึ่งครับบังเอิญ เดินมาเจอเขาพอดีนะครับ ซึ่งก็ มานั่ง ลองนึกดูว่าเอ๊ะเจ้าตัวนี้มันคืออะไร ก็ปรากฏว่าจริงๆแล้วนะครับ มันมีการจดชื่อนะในปี 1966 นะครับ ซึ่งก็ เป็นกล้วยไม้ลูกผสมนะครับ Arachnostylis ช่อชลูดนะครับ ซึ่งก็เป็นลูกผสมระหว่างเจ้า แมลงปอหรือ Arachnis นะครับ กับช้าง Rhynchostylis gigantea นะครับ ซึ่งก็ มีการ จดชื่อจดทะเบียนโดยคุณ เยี่ยมบุญโชนะครับ จริงๆแล้วชื่อช่อชลูดนะครับ มันก็มีการ จดทะเบียนโดยท่านเดียวกันนี่แหละครับ ใน2ต้นด้วยกันนะครับ จดทะเบียนคนละปี อีกต้นหนึ่งที่มีการจดทะเบียนนะครับ ก็อย่าสับสนนะครับ ก็คือเป็นช่อชลูดเหมือนกันนะครับ แต่เป็นลูกผสมระหว่างเจ้า อายาเลสนะครับ ผสมกับ ช้างนะครับ ซึ่ง บางท่านก็ทักท้วงท้วงติงมาว่าเอ๊ะ ชื่อถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถูกต้องครับมิสเตอร์ชลตรวจสอบแล้วนะครับ แล้วก็ถึงได้นำมาเผยแพร่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เลี้ยงง่ายครับ ส่วนนี้เขาปลูกไว้กับ เสาของโรงกล้วยไม้เลยนะครับ ในลักษณะที่เรียกว่า พออายุมากๆเข้าก็แตกกอนะครับ เลี้ยงง่าย ก็เป็นไม้ที่ ถ้ายิ่งตัดก็ยิ่งแตกแหละครับ พอตัดเข้าปั๊บเนี่ยเขาจะแตกต้นลำต้นตั้งขึ้นมาใหม่เลย กอนี้นะครับถือว่าเป็น เจ้าช่อชลูดที่กอใหญ่มากๆเนี่ย กำลังแทงช่อกัน บางท่านครับเขาเรียกว่า ช้างตรุษจีนนะครับ บางคนเขาเรียกกันแบบนี้ เหตุผลที่เขาเรียกช้างตรุษจีน เพราะเขาจะออกช่วงใกล้ๆกับตรุษจีนนะครับ ก็เป็นชื่อเรียกขานแบบชาวบ้านนะครับ รากนี่ไม่ต้องห่วงครับ พอปลูกเลี้ยงไว้ เขาไต่ขึ้นไปอยู่บนค้างของโรงกล้วยไม้นะครับ เขาก็ทิ้งรากดิ่งออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นม่านสวยงามแบบนี้เลยแต่ พอมองขึ้นไปที่สูงๆที่เขาไปแผ่ขยายสาขาข้างบนครับปรากฏว่าไอ้ลำต้นที่มันทอดยาวไปกับโรงกล้วยไม้เนี่ยครับ มันก็ตำตามันก็แตก แตกแล้วมันก็ ตั้ง ตระหง่าน เป็นดงอยู่ข้างบนเลยนะครับ แหมมันออกดอกนี่พรึบพรับไปหมดเลยนี่อีกแค่ไม่นานนะครับคิดว่าอีกประมาณสัก2 สัปดาห์มาดูใหม่อีกทีนี่ ดอกคงจะพรึบพรับสวยงามไปหมดนี่เห็นก้านช่อที่เขาออก เยอะแยะเลยนะครับ ก็เป็นกล้วยไม้อีกตัวครับที่น่าสนใจ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย เรียกว่าสวนตัดดอกก็แทบจะไม่มีตัวนี้แล้วนะครับ ก็ดูก้านเขาครับที่บอกว่า ก้านเขาเหมาะจะไปทำกล้วยไม้ตัดดอกเห็นไหมครับ นี่ ออกดอกอีกช่อนี่นะ ก็ สวยงามครับ จริงๆแล้วสายพันธุ์พวก อแลคนิสหรือว่าสายพันธุ์แมลงปอเนี่ย เป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับ เขาก็สู้แดดมีลูกอดลูกทน เรียกว่าเป็นไม้ที่ไม่ต้องดูแลอะไรกันมากมาย ลักษณะของ ใบและลำต้นเนี่ยครับก็จะเป็นกักกักโต๊ดๆกันระหว่างช้างครับกับ สกุลแมลงปอหรือว่าอแลคนิสนั่นเอง ซึ่ง การเจริญเติบโตครับ ก็จะเติบโตไวนะครับเพราะว่านิสัยเจ้าอแลคนิสเนี่ย เขาก็เป็นไม้ที่เรียกว่าเติบโตเร็วอยู่แล้วนะครับ ถ้าเทียบกันกับพวกช้างแล้วเนี่ย อแลคนิสเขาก็จะเติบโตเร็วกว่านะครับ ซึ่ง ดูจาก ใบเนี่ย ก็ เป็นใบที่ อิ่มน้ำนะอวบคล้ายๆกับช้างอยู่เหมือนกันก็เป็นกล้วยไม้ คู่ผสมที่ หลายๆท่านครับก็ ไม่ค่อยได้พบเห็นกันบ่อยๆในวันปัจจุบันเนี่ยนะครับซึ่ง เป็นไม้เก่าๆนะครับหลายๆท่านถ้าเป็นคนรุ่นเก่าเนี่ยอาจจะ คงนึกออก ก็สืบค้นข้อมูลนะครับ การจดทะเบียนผสมพันธุ์ก็ตามที่มิสเตอร์ชลได้นำเสนอไปแหละครับ จดทะเบียนในชื่อของ Arachnostylis ช่อชะลูดครับชื่อที่เรียกขานกันก็คือเจ้าช่อชะลูดเลยนะครับ ก็ เน้นย้ำอีกทีนะครับ อย่าไปสับสนกันกับอีกตัวหนึ่งก็คือว่าเป็นลูกผสมระหว่างช้างกับอายาเลศเนี่ยไอตัวนั้นก็ช่อชะลูดเหมือนกันนะ จดทะเบียนคนละปีโดยคนคนเดียวกันนะครับ ก็เป็นกล้วยไม้ที่น่าสนใจครับ ก็สำหรับวันนี้ก็นำเรื่องราว สาระดีๆนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เกี่ยวกับกล้วยไม้เก่าๆนะครับ ซึ่ง ในความรู้สึกของมิสเตอร์ชลเนี่ยไม่ได้เก่าเลยนะครับ พอมาเจอปั๊บก็สะดุดตาก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ โอกาสที่จะได้เห็นไม้แบบนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ก็ถือว่านำมาสู่สายตาแฟนๆ แล้วก็เรียกว่าแบ่งปันประสบการณ์กัน สำหรับวันนี้ก็นำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการกล้วยไม้ มาชมกล้วยไม้ตัวที่ชื่อว่าช่อชะลูดนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง สำหรับแฟนๆท่านใดที่ชอบอกชอบใจครับ ก็อย่าลืมครับ ก่อนจากกัน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่มิสเตอร์ชลนำเสนอสำหรับแฟนๆท่านใดที่อยากจะให้มิสเตอร์ชลทำเรื่องอะไรก็อย่าลืมครับ คอมเมนต์กันมาได้ ออเดอร์กันมานะครับ จะได้ เป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับของแฟนๆ หรือว่าอยากจะติชมแนะนำ เกี่ยวกับเรื่องที่มิสเตอร์ชลนำเสนอก็สามารถทำได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น ครอบครัวเดียวกัน คนรักกล้วยไม้เหมือนกันนะครับ ก็ ติชมกันเข้ามา จะได้ปรับปรุงให้ถูกอกถูกใจแฟนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ